Hello there. I'm here to show you a wonderful place.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Fallout ที วี Series ก็ได้ปล่อยตัวอย่างล่าสุดออกมา แถมยังมีแบบพากย์ไทยด้วย และนี่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายก่อนหนังจะออนแอร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมาเจาะลึกวิเคราะห์ตัวอย่างก่อนดู ให้เราได้รู้คร่าวๆว่าจะสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างจากในหนัง ก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลัก ผมขอสารภาพตามตรงว่าจริงๆก็แอบเคลือบแคลงใจกับทีวีซีรีส์เรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เพราะส่วนมากเกมที่นำมาดัดแปลงเป็นหนังหรือว่าซีรีส์มันมักจะเจ๊งนะสิครับ แต่นี่ก็อาจจะเป็น bias ของผมคนเดียวก็ได้ แต่สำหรับ Fallout ที วี Series เราได้ผู้กำกับอย่างโจนาธานโนแลนที่เขาเป็นคนกำกับ Westworld มาทำ แถมในบทสัมภาษณ์ตัวของพี่แกยังออกมาบอกว่าเขาเป็นแฟนของเกมนี้อยู่แล้ว แถมช่วงหนึ่งของชีวิตยังเกือบเสียงานเสียการเพราะเล่นเกมนี้เลย ก็ทำให้โล่งใจไปได้นิดนึงว่าผู้กำกับคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบเกม Fallout อยู่แล้ว เอาละหลังจากบ่นมาพอแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยครับ ช่วงแรกของตัวอย่างจะเป็นฉากที่เป็นการโฆษณาวอลต์ที่จะขายตรงให้ผู้ชมเห็นว่าหากโลกเกิดสงครามนิวเคลียร์ ถ้าหากคุณอยากรอดก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราสิ ซื้อที่ในวอลต์และย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นี่ เพราะถ้าหากโลกมันพังไปแล้วล่ะก็ พวกคุณก็คือกลุ่มคนที่จะสร้างอนาคตขึ้นมาใหม่ ซึ่งคนเล่นเกมก็น่าจะรู้กันดีว่าคำโปรยสวยหรูที่พูดออกมาเนี่ยมันปลอมแค่ไหน ต่อมาภาพตัดมาที่ตัวละครหลักอย่างลูซี่ที่เหมือนต้องทำภารกิจอะไรสักอย่าง แล้วก็กำลังออกมาจากวอลต์ก่อนที่เธอจะพบว่าโลกเบื้องหน้าของเธอมันต่างจากที่เธอคิดไว้มากเลย แถมคนในเวสต์แลนด์ยังประหลาดใจกับพวก Vault Dweller มากๆ อย่างคุณป้าในตัวอย่างที่แกก็แทบไม่เชื่อว่านี่คือ Vault Dweller เป็นๆ นึกว่าพวกนี้ตายกันหมดแล้ว
นึกว่าพวกเธอตายไปหมดแล้วบาฟ มานี่เร็ว
ข้อนี้แสดงให้เห็นว่ามีหลายวอลต์ที่เปิดประตูออกมาสู่เวสต์แลนด์ก่อนวอลต์สามสิบสามของลูซี่ และถ้าอ้างอิงจากป้า ส่วนมาก Vault Dweller พวกนี้ก็ตายกันไปเกือบหมดแล้ว ต่อมาฉากก็จะแสดงให้เห็นถึงภูมิทัศน์ของแคลิฟอร์เนียที่เป็น setting ของฉากในหนัง ซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรให้สังเกตมาก อันนี้น่าจะเป็นการโชว์ให้เราเห็นถึงโลกในหนังซะมากกว่า ต่อมาก็ถึงฉากที่เราเห็นพี่กูคาวบอยเปิดตัว ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเพิ่มเติมในช่วงหลัง ต่อมาคือยาอะไรสักอย่างที่เขียน label ไว้ว่า Vault-Tec ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับการทดลองของ Vault-Tec สักที่หรือเปล่า หรือว่าเป็นเข็มชนิดใหม่ ลูซี่ยังมีการบ่นอีกด้วยครับว่า ตั้งแต่เธอขึ้นมาจากวอลต์ทุกสิ่งทุกอย่างบนนี้มันพยายามจะฆ่าเธอทั้งนั้น แสดงให้เห็น Culture Shock ของ Vault Dweller ซึ่งก็น่าจะเป็นกันในทุกเกม ที่จุดจบของ Vault Dweller ส่วนใหญ่ก็มักจะลงเอยเหมือนกันหมด ซึ่งก็จะมีตัวละครหนึ่งมาเตือนลูซี่ด้วยครับว่า เธอควรกลับไปที่วอลต์ซะ เพราะโลกที่นู่นของเธอมันมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ ต่างจากที่แห่งนี้ ฉากถัดมาแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่คน hype มากที่สุดในตัวอย่างก็คือ Brotherhood of Steel นั่นเอง ซึ่งตัวเอกของฝั่งนี้จะมีชื่อว่า Maximus ซึ่งจะเป็นตัวละครที่มีความคล้ายกับลูซี่ ต่างกันแค่พวกเขาโตมาคนละที่ คนหนึ่งจากวอลและคนหนึ่งจาก Brotherhood มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะมาที่เวสต์แลนด์ แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาก็เหมือนเด็กที่ทั้งสองมีทั้งชีวิตอยู่ในกรอบเสมอ และภาพก็ตัดมาที่ยาน airship สิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรือเหาะนี้มันชื่อว่าแคสเวนแนนไม่ใช่พริตเวน แต่ Brotherhood of Steel ในนี้มันใช้ปืน Assault Rifle แบบใน Fallout สี่ ซึ่งใน Fallout สี่ เนื้อเรื่องมันอยู่ที่บอสตัน นั่นก็คือ East Coast ส่วนแคลิฟอร์เนียมันคือ West Coast มันทำให้มีความเป็นไปได้สองอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง พวก Brotherhood of Steel ยกขบวนกันมาจากฝั่งตะวันออกเพื่อมาทำอะไรสักอย่างที่นี่ กับอย่างที่สองก็คือลืมนั่นเอง ฉากถัดมาคือด็อกมีด
โฮเลมโบแล
ต่อมาจะเป็นการเผชิญหน้ากันอีกครั้งของพี่กูลคาวบอยกับลูซี่ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรให้พูดถึงหรือเปล่า แต่มันมีป้ายที่หน้าร้านขายของเขียนว่า ถ้าคุณขโมยเราจะยิง ซึ่งเป็นรูปปืนเลเซอร์ไรเฟิล ทำให้ไม่แน่ใจว่าที่แคลิฟอร์เนียปืนเลเซอร์มันหาง่ายกว่าพวกปืนธรรมดาหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นแค่ผมที่คิดมากไปเอง ฉากสั้นอีกอันก็คือ ฝูงบิน Vertibird ซึ่งน่าจะเป็นของ Brotherhood of Steel ซึ่งตามสไตล์ก็น่าจะมายึดทรัพย์เทคโนโลยีเหมือนเคย ทีนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้วอลกำลังโดนบุก แต่ไม่รู้ว่าโดยใคร และฉากมันก็ตัดมากับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ว่าพวกเขาเป็นคนที่บุกวอลหรือเปล่า ต่อมาฉากนี้ผมไฮป์สุดๆ ถึงแม้มันจะโผล่มานิดเดียว เพราะว่านี่คือฉากการสู้กันของ Brotherhood of Steel กับ เอ็น ซี อาร์ นั่นเองครับ ต่อมาเป็นฉากที่พี่คาวบอยนั่งดูหนังเก่าๆของตัวเอง ใช่ครับ แกคือคนเดียวกับโฆษกตอนแรกที่มาโฆษณาวอล แต่ด้วยความตลกร้ายบางอย่าง เหมือนแกจะไปที่หลุมหลบภัยไม่ทัน จนในสุดท้ายก็กลายมาเป็นกูลนั่นเองครับ ตามบทสัมภาษณ์ใน Vanity Fair โจนาธานโนแลนแกออกมาบอกด้วยครับว่า ตั้งใจจะให้พี่กูลคนนี้เป็นตัวละครที่จะเป็นเหมือนกระจก เป็นสะพานเชื่อมสะท้อนให้เห็นทั้งโลกก่อนสงครามและหลังสงคราม ทีนี้เป็นการโชว์พวกมิวแทนกันบ้าง เปิดด้วยตัวแรก พี่หมียาวกวายที่ดูน่ากลัวเลยทีเดียว ถ้าไม่โดนหมัดต่อยเข้าหน้าซะก่อน และอีกตัวก็เหมือน แอ็กซ์ลอทัล กลายพันธุ์อะไรสักอย่าง และก็แอบโชว์ซุปเปอร์ดูเปอร์มาร์ทแบบเล็กๆน้อยๆ ก่อนที่พี่คาวบอยจะกินน้ำอะไรสักอย่าง ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นเข็มชนิดใหม่ และมาถึงตอนสุดท้ายที่ตัวละครแม็กซิมัสพูดว่าทุกคนอยากจะช่วยโลก แต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ ซึ่งตรงนี้มันงงนิดๆ เพราะว่าถ้าแปลตามภาษาอังกฤษมันควรจะแปลว่าทุกคนอยากจะช่วยโลก แต่ตกลงกันไม่ได้ว่ายังไง ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าอย่างหลังมันดูสมเหตุสมผลมากกว่า แต่ถ้าอ้างอิงจากภาคไทย มันแสดงให้เห็นว่ามีกลุ่มหนึ่งได้ลองวิธีการช่วยโลกสักอย่างไปแล้ว ซึ่งคนอื่นไม่เห็นด้วย ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นพวก Institute หรือว่า
To the town of our free rode a stranger one fine day.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ใครมีความเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
When a night more.